เพจดังดึงสติคนเมาท์เวียร์วิกกี้ท้องไม่ท้องเกี่ยวเวไรกับมุง แถมโยงเบลล่าอีก จากกรณีที่หนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ออกมาประกาศข่าวดีเตรียมควงวิกกี้แฟนสาวนอกวงการ เข้าพิธีแต่งงานในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ ซึ่งงานนี้ก็ไม่พ้นเหล่าสายเมาส์สายมอยซึ่งเอาเรื่องนี้ไปคุยกันสนุกปากประเด็นท้องก่อนแต่งหรือเปล่า แถมยังโยงพาดพิงกับอดีตรักของหนุ่มเวียร์อย่างเบลล่าราณีไปอีก เกี่ยวกับเรื่องนี้เพจดังสรปุกปุกสุขอนต้าเบอร์ทีบอยได้เผยว่า ดูข่าวเวียร์แล้วขำชาวบ้าน1 2 3มากเขาประกาศแต่งงานกับแฟนเขา เขาก็ต้องคิดว่าความรักครั้งนี้ดีสุดปะมึง ถ้ารักครั้งที่แล้วดีกว่าเขาสองคนจะเลิกกันทำไม มันไม่ได้หมายความว่าต้องมีใครผิดแต่คนเราก็ต้องเลือกอะไรที่เหมาะกับตัวเองมากกว่าอยู่แล้ว อาจจะมีความชอบไม่เหมือนกันเลยต้องหยุดความสัมพันธ์อะไรก็ว่าไป แล้วเจอแต่คนแซะแบบท้องก่อนแต่งอดีต เดี๋ยวจะนับเลยจะคลอดเมื่อไหร่เป็นไรเอ่ย เขาจะท้องตอนไหนคลอดตอนไหนเกี่ยวเวไรกับมึงคะ 2022 แล้วนะฝรั่งบางคนนี่อยู่กันไปก่อนจนลูกหลายขวบ ให้ลูกถือแหวนเข้างานแต่งงานกันเยอะแยะ แค่อวยพรให้คนที่เขากำลังมีความรักมันยากตรงไหน อ่านแล้วอียังวะมากเวอร์สาบานสิว่าไอ้ที่แซะแซะเนี่ยเสียตัวครั้งแรกในวันแต่งงาน และก่อนจะไปบอกเบลล่าหมดกรรมไปดูผัวตัวเองก่อนเลยนั่นอธรรมกรรมหนักเลยได้เมียอย่างมึงเนี่ย